สี่สิบห้าบาท จะพ่อจะแม่ควายหมดวันเนี้ยกูไม่รู้จะไปร้านใครก่อนเลย
ไข่ผำนะครับ ไข่ผำสีเขียวนะครับไปทอดไข่อร่อยมากครับเขาเรียกไข่น้ำไข่ผำอร่อยมากมะพร้าวนะครับถุงละยี่สิบบาท
พี่วิชัยจะเอา
ฮะเท่าไหร่อะ
ช่างพี่เสื้อเขียวเอาอะไรครับเลือกได้เลย
อาสับ
กี่หัวจ้ะ อ้าวเหลือยี่สิบไงเนี่ยมาเลยปลูกใหม่ๆมาเลยเด็ดมาจะ เนี่ยพี่อะไรคนเนี่ยเครียดไปเนี่ย
เงียบ เอาเต้าหู้สองชิ้นเนอะ
สามชิ้นยี่สิบบาท
สอง อ๋อสอง
เอาสาม
คนเยอะจริงแต่ไม่ซื้อ เยอะจริง ธรรมดาขายดีกว่า อะไรจ๊ะ ถามได้นะคะ
หนูซื้อต้นหอมต่างหากได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้เลย
อ๋อไม่เป็นไร
มาไว้ใส่คู่นี่
อ๋อเขาไว้ใส่โค
จ้ะไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวหนู
แล้วหนูซื้อตรงนู้นนะลูกก็ตรงนี้ตรงนี้ก็มีจ้ะ
จ้ะ พี่จ่ายตังค์ที่หนูไม่ล้วงไม่ได้
ขอบคุณนะคะเนี่ยค่ะข้างหน้านะคะสิบบาทก็.